พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ คลิปนะคะ แรนดอมนะคะสำหรับก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงนะคะ หรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งนะคะเปิดคิวสำหรับพรุ่งนี้นะคะ จองคิวได้เลยนะคะ จะอ่านรับคำทำนายนะคะ ไม่เกินนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือภายใน 1 วันนั่นเอง หรือใครนะคะอยากสนับสนุนช่องนะคะ ด้วยการสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท แล้วก็ 100 บาทสมัคร แล้วก็แคปหลักฐานไว้ดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างได้เช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มนะคะ อธิษฐานในใจคุณเองก็ลองอธิษฐานดูนะคะว่า ก่อนนอนคืนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณคืออะไร อ่ะเริ่มเลยนะคะ ฉันรู้นะว่าตอนนี้เธอเองเนี่ยกำลังมีความสุขอยู่กับเพื่อน อยู่กับสังคม อยู่กับสิ่งที่เธอทำแล้วแฮปปี้มีความสุข ฉันเองเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการโฟกัสกับเพื่อนกับตัวเองกับการท่องเที่ยว แต่เธอรู้ไหมว่ามีเรื่องมากมายที่ฉันอยากคุยกับเธอ มันมีอะไรที่ฉันอยากสื่อสารอยากบอก นอกจากการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนหรืออยู่กับเพื่อนแล้วอ่ะ ฉันก็มีโมเมนต์ที่อยากทักหาเธอ มีอยากส่งข้อความหาเธอ อยากแชร์เรื่องราว อยากบอกเรื่องราวให้เธอฟัง ที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยกันทั้งคู่ ทำงานเหนื่อย ไม่มีเวลา ไม่ได้สนใจผู้คนเลย ตอนนี้มันก็เป็นช่วงของการพัก รวมถึงพักใจด้วย คือความรักอะยังอยู่นะ แล้วก็ยังอยากมอบให้เธอ แต่ตอนเนี้ยเราก็ไปโฟกัสชีวิตของตัวเองดีกว่า แต่เธอเองเนี่ยยังอยู่ในใจฉันเสมอนะ เพราะเธอเนี่ยสามารถควบคุมฉันได้ รู้สึกตัวอีกทีก็มีแต่ความคิดถึงเธอเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็เธอยังเป็นคนที่ฉันรัก มากๆ คือเธออาจจะคิดว่าฉันอาจจะมีตัวเลือก มีทางเลือกอะไรใด ๆ เข้ามา แต่ฉันเองอยากบอกเธอว่าฉันก็เป็นคนที่มั่นคงคนหนึ่ง และฉันมีความรู้สึกว่า ตัวเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคืองาน เรื่องราวความรักของเราเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ ก็ยังรักเหมือนเดิม เพราะว่าการหาคนแบบเธอมันไม่ง่าย และการที่จะหาคนที่รู้ใจฉัน หรือรู้ว่าฉันคิดอะไรเนี่ย มันก็ไม่ง่ายเช่นกัน แต่ฉันเองเนี่ยแหละ ที่ไม่รู้เลยว่าเธอคิดอะไร บางทีเธอดูลึกลับ บางทีเธอดูน่าซับซ้อน แล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว จนบางทีฉันคิดว่า หรือเธอแอบไปมีใครแล้วหรือยัง เธอเปิดใจให้ใคร คนอื่นไหม หรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นความรักซ้อน หรือรักที่ไม่เปิดเผยเนี่ย ฉันอยากบอกเธอว่าฉันอยากให้เธออดทน อดทนอีกสักพักหนึ่ง หรือว่าอดทนให้ฉันแก้ไขสถานการณ์ หรือ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง มันน่าจะเป็นจุดมุ่งหมายที่ดี เราไม่จำเป็นต้องฝืนที่จะมาคบกันนะตอนเนี้ย เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วมันก็ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ต่างคนต่างอยู่กับตัวเองและทำตัวเองให้มีความสุขอะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และฉันก็อยากจะบอกเธอว่า ที่บอกเธอแบบนั้นน่ะ ไม่ได้แปลว่าไม่รักไม่ใส่ใจนะ แต่ฉันอยากให้เราอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้อง แล้วก็ความรักของเราเนี่ย ฉันอยากให้มีคนคอยสนับสนุน หรือแม้แต่ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องของรักซ้อน หรืออะไรก็ตามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ณ ตอนนี้ความรักของเรามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย ณ ตอนนี้ก็อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยหลายๆอย่าง มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ซึ่ง ฉันก็เชื่อนะ ว่าเราคู่กันแล้วเราย่อมไม่แคล้วกันหรอก แต่เธอก็เป็นคนที่ฉันสนใจ ยังเป็นคนเดียวที่ฉันสนใจ ยังเป็นคนเดียวที่ฉันคลั่งรัก และก็ยังเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันเนี่ยอยากจะมีความรัก ฉันอะรักเธอนะ คำว่ารักเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆ แต่มันเป็นการผ่านการเรียนรู้กันมาพอสมควรแล้ว ยิ่งเรียนรู้กันมันก็ยิ่งมั่นใจว่าเนี่ยฉันรักเธอ แล้วก็ยิ่งมั่นใจว่าเธอคือคนที่ใช่ เธอคือคนที่เข้ามาเติมเต็ม คือต่อให้ฉันจะมีเพื่อนมากมายหรือมีความสุขอะไรมากมาย แต่เธอก็เป็นคนที่ฉันสนใจอยู่เสมอ แล้วก็ทำให้ฉันคลั่งรักได้ ปกติฉันไม่ค่อยอยากจะส่งข้อความหาใคร หรือไม่ค่อยอยากจะติดต่อใคร หรืออาจจะไม่ค่อยได้ส่องใครในโซเชียลด้วยซ้ำ แต่กับเธอเนี่ย เธอทำให้ฉันรู้สึกว่า โอเค ฉันอยากส่งข้อความหา ฉันอยากติดต่อก่อน หรือฉันดูกระวนกระวายใจอะ แล้วก็ฉันอยากบอกเธอว่าฉันน่ะรักเธอนะ แม้ว่าความรักครั้งนี้เธอจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันเต็มไปด้วยความแบบต้องความอดทน แต่ความอดทนของเธออะไม่ใช่ว่าไม่มีผลต่อความรู้สึกฉันนะ มีแน่นอน แต่ตอนนี้ฉันเองเนี่ยอยากให้เธอรู้ว่าฉันกำลังเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ของเรา แล้วก็กำลังเรียนรู้วิธีจัดการแก้ปัญหา ถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์มันมีมากกว่าหนึ่ง แล้วก็ ต่อให้เราจะคุยหรือไม่คุยกันนะเธอรู้ไว้เลยนะว่า ฉัน ยังส่องเธออยู่เสมอ เธอยังเป็นคนที่ฉันเนี่ยอยากเรียนรู้อยากทำความรู้จัก และฉันก็ส่องเธอเก่งด้วย เธออาจจะคิดว่าฉันไม่สนใจ แต่จริงๆฉันสนใจเธอมากๆ อะไรที่เป็นเรื่องเธอมันสำคัญกับฉันเสมอเลยนะ ไม่มีวันไหนที่ไม่สำคัญเลย เพียงแต่ว่าคนเรามันก็มีการแสดงออกที่แตกต่างกัน ไม่แสดงออกไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ นี่คือสิ่งที่เขานะคะฝากมาบอกคุณธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีเมถุนนะเดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขา หรือว่าของคุณกันนะคะว่า จะมีตัวอะไรบ้าง มีตัว E มีตัว Y มีตัว F นะคะ มีตัว E มีตัว Y แล้วก็มีตัว R ค่ะ วันนะคะเป็นวันอาทิตย์ วันพฤหัส วันอังคาร วันเสาร์นะคะ สีที่เสริมความรักของคุณนะช่วงนี้คุณใช้สีเหลืองสีทองนะคะ สีฟ้าอ่อนๆได้นะคะ สีออกเขียวก็ได้เขียวอ่อนๆนะคะ สีพาสเทลแบบอ่อนๆ สีธรรมชาตินะคะ จะเสริมดวงความรักของคุณให้โดดเด่นนะคะ ก็ประมาณนี้ เลขนะคะจะเป็นเลข3นะคะ เลข8นะคะ เลข6 เลข2นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ สมัครได้ทางYouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ได้เช่นกัน คืนนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดี ฝันดีฝันหวานนะคะ สมหวังในความรักทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย